ลูกนอนดึกนอนกลางวันแทนได้ไหมคำตอบอยู่ในคลิปนี้ค่ะ บ้านไหนนะคะ ลูกนอนดึกแล้วคิดว่ามานอนกลางวันแทนได้ ฟังให้จบนะคะ การเข้านอนหัวค่ำและนอนยาวจำเป็นกับเด็กๆมาก ด้วยเหตุผล สาม ข้อนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ วันที่เขานอนดึกค่ะ เขาจะเสียโอกาสตัวสูง เพราะ growth hormone ที่ช่วยให้ลูกตัวสูง จะหลั่งช่วงสี่ทุ่มครึ่งถึงตีสองถ้าหลังสี่ทุ่มไปแล้วลูกยังไม่หลับก็เสียโอกาสนี้ไปค่ะ สอง ถ้านอนคืนคืนสั้นๆก็มีโอกาสตัวเตี้ย มีงานวิจัยของญี่ปุ่น บอกว่าเด็กหนึ่งขวบที่นอนกลางคืนรวดเดียว สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง จะตัวสูงกว่าเด็กที่นอนตอนกลางคืนน้อยกว่า เก้า ชั่วโมง และนอนกลางวันเนี่ยไม่ช่วยเรื่องความสูงเลย สาม การนอนดึกการนอนน้อยทำให้เสียโอกาสทุกอย่างค่ะ เด็กที่นอนไม่พอนะคะ จะเจ็บป่วยง่าย สมองก็พัฒนาช้า เรียนรู้ไม่ดี อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย ต่อให้นอนกลางวันแต่ความง่วงยามเช้าก็ส่งผลกับการเรียนรู้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามาปรับกิจวัตรประจำวันให้ลูกของเราเนี่ยเข้านอนตั้งแต่ตอนหัวค่ำและจัดห้องนอนดีๆ ให้ลูกหลับลึกหลับยาวตลอดคืน เมื่อโกรทฮอร์โมนทำงานได้ดี ลูกก็จะสูงเต็มที่ สมองพักผ่อนเต็มที่พร้อมเรียนรู้ค่ะ และหากมองหาสารอาหารที่ส่งเสริมเรื่องของการหลับลึกกระตุ้นโกรทฮอร์โมน อาหารกลุ่ม กาบา แอล-อาร์จินีน ก็ช่วยส่งเสริมเรื่องนี้ได้ดีค่ะ